เพื่อนๆนี่คืออันนี้นะทำบุญได้สีสายคือสามเส้นเส้นแรกรอบหัวหรือรอบศีรษะเส้นที่สองหนึ่งวาเส้นที่สามคือความสูงเท่าตัวเราแล้วก็มาผูกไว้ตรงนี้แล้วก็หยอดกระปุกเนี่ยตรงเนี้ย หยอดกระปุกตรงนี้ตามกำลังศรัทธา อันเราหยอดก่อน อันนี้นะคะที่วัดพระธาตุแช่แห้งเนี่ยเป็น โคม คล้ายๆโคมลอยปล่อยทุกข์ปล่อยโศกที่ เขาให้เท่าไหร่ก็ได้ตามกำลังศรัทธา ก็จะแขวนแขวน แบบนี้ แล้วก็จะมีด้านหน้าค่ะเป็น พระธาตุ แช่แห้งก็คือพระธาตุประจำปีเกิดของคนเกิดปีเถาะก็จะ เป็นกระต่ายตรงนี้ แล้วก็นี่คือพระธาตุแช่แห้ง นี่ค่ะ เขาก็จะเดินวนสามรอบ เพื่อทำจิตใจให้สงบแล้วก็ขอพรแล้วก็เอาดอกไม้ไปวางไว้ด้านล่างแล้วก็มาแปะทองตรงนี้ แล้วก็จะเป็นแบบเนี้ย ที่วัดพระธาตุแช่แห้งจังหวัดน่านนะคะ รอบรอบหัวก่อน หนึ่งยังไม่ตัดนะ
อืม
ปึ๊บ
จับจากนี้ไปนู้น
วา
เอานี่มา
หนึ่งวา หนึ่งวา
อ่ะ อ่ะ
ตัดอ่ะส่วนสูงเท่ากับส่วนสูงเรา
อย่าเกิน
ลงไปข้างล่าง นี่ลงไปข้างล่าง เออ
กล้องมา
คือสะเดาะเคราะห์เขาบอกสะเดาะเคราะห์ อ่ะนี่คือมันจะยาวแบบนี้ทำไหมแล้วก็ไปผูก ผูกที่เสา ไปเกาหลีแล้วคล้องกุญแจแล้วแบบเออชีวิตเกิดใหม่อะไรเอออะไรอย่างงี้
ติดเกาหลีในในนั่นความรัก
คืออยากให้ดูทางว่าฉันอะจะอ้วกแล้วเนี่ยแต่ว่ากินส้มตำแล้วแบบฟื้นฟื้นมีแรงไปดูทาง เห็นวิวไหมจ๊ะ ทุ่งนาเขียวๆไม่ต้องแปลกใจว่าไม่ต่างกับบ้านฉันแต่ว่ามันคนละสถานที่คนละอุณหภูมิคนละบรรยากาศยังไงคือ
คนละต้นไม้
เออมันคนละแบบอะยังไงมันต้องมาเที่ยวอะมันไม่เหมือนกันแบบว่าเออ